สวัสดีทุกคนนะคะใน YouTube แล้วก็ทางช่องทางอื่นนะคะ วันนี้ฟิล์มมารีวิว Mateminco T01S นะคะ เป็น TO1S นะคะ ก็เป็นไฟฉายอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้มีออกมาเป็นสีเดียวนะคะ ก็ออกมาทั้งหมด 2 หลอดนะคะ ก็จะมีเป็นหลอดเดี๋ยวให้ดูกล่องนะคะ กล่องเขาจะมาแบบนี้เลยนะคะ T01S นะคะ TO1S จะเป็นหลอด ST40 นะคะ แล้วก็มีแสงให้เลือก 5,700 5,000K 6,500K นะคะ ซึ่งถ้าเราจะเลือกเป็นสีขาวแสงขาวนะคะ ก็จะต้องเลือกเป็น 6,500K นะคะ อมเหลืองเนี่ยไปทาง 5,000K นะคะ ส่วน XHP 50.2 นะคะ จะมีช้อยให้เลือกก็คือ 6,500K แล้วก็ 5,700K ติดอมเหลืองนิดหน่อยนะคะ จะไม่ได้เหลืองมากนะคะ กล่องเขาก็จะมาในแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกล่องกันก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ เป็นแผ่นกระดาษสีขาวนะคะ แล้วก็ เปิดมานะคะ เราจะเห็นด้านหนึ่งเป็นภาษาจีนและด้านหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ วิธีการใช้งานนะคะอยู่ที่คู่มือนะคะ แล้วก็ใช้งานไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็มี โหมดการคลิกนะคะ 1 ครั้งก็จะเป็นการไล่ไซเคิลไปนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะ สลับนะคะโหมด 1 กับโหมด 2 ได้ด้วยการกด 3 คลิกนะคะ แล้วก็การกด 4 คลิกจะเป็นการเช็คแบตเตอรี่นะคะ อันนี้คือ โหมดการเปลี่ยนโหมดนะคะหรือเราจะเช็คได้ตอนที่ไฟฉายปิดหรือเปิดก็ได้นะคะ ส่วน ถ้าเป็นการเช็คโบลต์นะคะ ก็ต้องเช็คในระหว่างที่ไฟฉายปิดนะคะ ถ้ากด 4 ครั้งนะคะ ในระหว่างไฟฉายเปิดก็จะไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ส่วนการคลิก 5 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นการล็อกปุ่มนะคะ ซึ่งมันก็มีความสำคัญแหละในไฟฉายที่มันเป็นสวิตช์ด้านข้างนะคะ กันไฟฉายลั่นนะคะ แล้วก็ อาจจะไม่ใช่สวิตช์ด้านข้างทีเดียวนะคะ ก็คือแบบทั้งสวิตช์ด้านข้างแล้วก็สวิตช์ท้ายแล้วแหละนะคะ กันไฟฉายลั่นนะคะ ส่วนการคลิก 6 ครั้งนะคะ ในระหว่างปิดนะคะ ก็จะเป็นการเปิด momentary mode นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกัน แต่ถ้าเรากด 6 ครั้งในระหว่างที่ไฟฉายเปิดอยู่นะคะ มันจะ no response ก็คือไม่ได้มีปฏิกิริยาเลยนะคะ การล็อกนะคะ สามารถล็อกได้ทั้งตอนไฟฉายปิดและเปิดนะคะ ในข้อนี้นะคะ แล้วก็ การปิดไฟฉายก็คือกดค้างและ กดปุ่มแล้วก็กดค้างไปนะคะ สเปคนะคะเขาทำมาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะสำหรับคู่มือของ Mateminco นะคะ อันนี้ก็ ต้องทำใจนะคะ แต่ว่า คือการใช้งานเนี่ยก็เป็น ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาแค่คู่มือของ 50.2 นะคะ 50.2 เนี่ยมันจะส่องไกลได้อยู่ที่ 318 เมตรนะคะ ในภาพกราฟิกของทางเว็บ Mateminco นะคะ ก็คือทั้ง SST 40 แล้วก็ 50.2 นะคะ มัน same spec 318 เมตรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจริงๆแล้วเนี่ยดูเท่าที่ตาเห็นนะคะ SST 40 อาจจะไกลได้ถึง 350 เมตรได้นะคะ ก็คือมันก็จะมีความคมลงกลางนิดนึงนะคะ อาจจะนะคะ อาจจะก็คืออาจจะไกลได้ถึงประมาณ 300 กว่าเมตรแน่นอนนะคะ ถ้าเป็น 50.2 นะคะ ลูเมนเขาจะอยู่ที่ 3,500 ลูเมน แต่ว่าถ้าเป็น SST 40 มันจะวัดลูเมนได้ที่ 2,300 ลูเมนค่ะ ความแตกต่างของ 2 หลอดนี้ก็คือ 50.2 มันจะเป็นแสงที่อยู่ออกประมาณบานๆนะคะ แล้วก็ฟุ้งๆก็กว้างนะคะ แล้วก็ SST 40 นะคะ ก็จะมี spot ที่เข้มตรงกลางนะคะ พุ่งได้ไกลกว่านะคะ แต่ว่าอาจจะ spill อาจจะไม่ได้กว้างเท่าตัว 50.2 นะคะ แล้วก็ชนิดแบตเตอรี่ที่ใช้นะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้เดี๋ยวขอดู ใช้ 21700 หัวเรียบได้เลยนะคะ มาดูโหมดนะคะ การใช้งานนะคะ สำหรับนะคะ โหมดของ SP 50.2 เนี่ยนะคะ ก็จะ ถ้าอยู่ในโหมดเทอร์โบเนี่ย น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่า runtime ได้อยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาใช้แบตเตอรี่ความจุเท่าไหร่ในการวัดนะคะ ฟิล์มเอาให้แค่ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อาจจะไม่ถึงนะคะ ตรงนี้สเปคนะคะ ก็คือบอกเผื่อไว้ก่อนนะคะ 3-4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ถ้าเฮ้ยมันเหมาะกับการที่คุณพกพาไปแบบในป่าหรือว่าพกติดตัวนะคะ ไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ outdoor ตกปลานะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีพอร์ต USB Type C มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เรามาลองแกะดูนะคะ ตัวนี้จะเป็น USB Type C นะคะ แล้วก็ปุ่มนะคะ ก็อาจจะต้องบอกให้ปิดให้แน่นๆสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะ ทำกิจกรรมอะไรนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะมี status การชาร์จด้วยนะคะ ก็คือถ้าเรากดเสียบสายเข้าไปนะคะ มันก็จะมีไฟสีเขียวที่บ่งบอกว่าโอเคแบตเตอรี่น่ะเต็มแล้วนะคะ หรือไม่เราก็สามารถที่จะกดเช็คแบตเตอรี่ได้นะคะ ก็คือกดนะคะ 4 ครั้งนะคะ from off เช็คแบตเตอรี่ 1 2 3 4อันนี้ก็คือการเช็คแบตเตอรี่นะคะที่ side switch มันจะเป็นปุ่มเขาเรียกอะไรเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีส้มสีแดงนะคะ เดี๋ยวขอ ไม่แน่ใจว่าหน้าเว็บมีหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวต้องเปิดคู่มือสิเราจะไปเปิดหน้าเว็บทำไม คู่มือไม่ได้บอกเลยนะคะว่า status การแบบ ของปุ่มนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวขอฟิล์ม search นิดนึงนะคะ ก็ ขอดูนิดนึงว่าหน้าเว็บเนี่ยเขามีเขียนไว้ไหม แต่มันสามารถที่จะเช็คแบตเตอรี่ได้นะคะก็ โอเคนะคะมาดูที่ AliExpress นะคะก็จะมีเขียนไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็ ถ้าเป็น สีแดงนะคะก็คือมันต้องการชาร์จนะคะ ไม่ได้บอกเรื่องของการเช็คอะไรเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าเราดูที่ปุ่มก็โอเคแล้วนะคะ ช่างมันนะคะทีนี้ก็ ท้ายก็ไม่ใช่แม่เหล็กนะคะ มันไม่ใช่แม่เหล็กนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรูร้อยสายคล้องมือนะคะ ส่วนคลิปนะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะลวดลายนะคะก็จะมีการเสาะ แบบเล็กๆเล็กๆแบบปัดลงมานะคะเป็นแนวตรงนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไฟฉายไว้ระบายความร้อนอะต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟฉายที่น่าจะ เน้นการใช้งานเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะราคาไม่แพงแล้วก็ ใช้งานได้นานนะคะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะแสงดีมากๆนะคะเดี๋ยวรบกวนดูแสงที่ท้ายคลิปต่อเลยนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นหลอด SST40 นะคะ เปลี่ยนโหมดในปุ่มเดียวนะคะแล้วก็ ดับเบิลคลิกนะคะเข้าสู่เทอร์โบ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดเทอร์โบนะคะ ยังไม่ร้อนนะคะ In Turbo Mode เริ่มอุ่นๆแล้วนะคะ แต่ยังจับได้อยู่นะ คือยังไม่ได้ร้อนนะคะ แค่อุ่นๆค่ะ แต่ถ้าตรงหัวนะคะ ถ้าเราจับตรงหัวนะ เราจะรู้สึกว่ามันเริ่มร้อนแล้วนะคะ Still in turbo mode โอ้ใช้ดีมากนะคะ อันนี้ใน SST 40 นะคะ Still Turbo Mode นะคะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ ยังไม่แบบได้ลดแสงแบบพึบพับพึบพับนะคะ แบบที่เราจะเข้าใจอย่างนั้นนะคะ โอเคเลยนะคะ ก็เป็นนาทีแล้ว ตอนนี้ now heating นะคะกำลังร้อนเลยนะคะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราปิดแล้วนะคะ เพิ่งร้อนนะคะ ใช้ได้เลย ตอนนี้ร้อนนะคะ ร้อนมากแหละ ตอนนี้หลอด XHP 50.2 นะคะ รู้สึกมันจำแสงล่าสุด ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบ ถ้าชอบแบบสปิลกว้างๆนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะมันจะเป็นแบบกว้างๆนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะค้างไว้ที่เทอร์โบนะคะ ยังไม่ร้อนนะคะ จะร้อนเร็วกว่า SST 40 นิดนึง ตัวนี้เริ่มอุ่นๆ Still in turbo mode ยังจับได้นะคะ ร้อนแล้ว แต่ว่ายังไม่มากนะคะ ก็พอจับได้นะคะ ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ ตัวใหญ่กว่าเนี่ย มันจะจับแทบไม่ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ยังใช้ได้อะ แล้วเปิดได้หลายนาทีด้วย ก็เริ่มร้อนนะ แต่ว่าจับได้อยู่นิดนึงนะคะ โอเค ร้อนแล้วนะคะ เราปิดแล้วนะ สุดยอดนะคะ โอเค